และอีกหนึ่งงานใหญ่นะคะที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะกับการเรื่องของประเพณีนะคะแข่งโพนลากพระปีการศึกษาปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ลานพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุง องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะได้ร่วมกับเทศบาลเมืองพัทลุงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณีแข่งโพนลากพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้ที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งปีนี้นะคะมีโพนผ่านเข้ารอบกว่าหนึ่งร้อยใบจาก ยี่สิบ ค่ายทั่วจังหวัดค่ะซึ่งก็แบ่งการแข่งขันนะคะเป็น สี่ รุ่นพร้อมกับกิจกรรมไฮไลท์ค่ะก็เช่นการประกวดเรือพระพิธีสมโภชเรือพระการประกวดธิดาโพนหนุ่มโพนเมืองลุงการแสดงมหรสพและตลาดของดีเมืองลุงค่ะทางนี้นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะว่างานนี้เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในไทยสะท้อนถึงความศรัทธาและภูมิปัญญาท้องถิ่นขณะที่อบจ.พัทลุงค่ะก็ยืนว่ายืนยันนะคะว่าจัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะก็สามารถมาร่วมชมร่วมเชียร์และร่วมกันสืบสานประเพณีท้องถิ่นค่ะ